สวัสดียามเช้านะครับเอ็มออนทัวร์ครับ เช้านี้เอ็มก็เปิดคลิปนะครับกับบรรยากาศสวยๆนะครับ ซึ่งที่เราเห็นอยู่นี้ก็เป็นทะเลหมอกนะครับ ยามเช้าที่ จุดชมวิวนะครับ เด่นทีวีที่บ้านเมืองคองของเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเอ็มจะ พาไปหาเห็ดนะครับ พอดีเมื่อกี้คุยกับพี่ชายแล้วนะครับ คุยกับพี่ดอนว่า เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าป่านะครับ เพื่อที่จะไปหาเห็ด เห็นพี่ดอนบอกว่าช่วงนี้เห็ดโคนนะครับ เห็ดโคนกำลังออกเลยนะครับ เดี๋ยวก็ รอติดตามชมนะครับว่า วันนี้เราจะได้เห็ดนะครับ มากน้อยสักแค่ไหนนะครับ แล้วก็ เส้นทางในการเดินทางนั้นเห็นพี่ดอนบอกว่าเดี๋ยวต้องข้ามน้ำด้วยนะครับ ข้ามแม่น้ำไปนะครับ แล้วก็ ทางก็ค่อนข้างจะลำบากนะครับ จะลำบากเลยเดมก็ จะแว้นมอไซค์นะครับ แว้นมอไซค์กันไปกับพี่ดอนนะครับ คนละคัน ยังไงก็รอติดตามชมนะครับ
โอ้ยดูทางครับท่านผู้ชม ดูทางครับ สุดยอด สุดยอดมาก โอ้โห นี่มันทางเกวียนชัดๆครับท่านผู้ชม ไปครับลุยกันไปต่อ เดี๋ยวก็รอลุ้นกันนะครับว่า เราจะได้เห็ดนะครับ สมกับทางที่เรามาหรือเปล่าไปครับลุยลุยลุย โอ้โอ้โอ้ มันครับท่านผู้ชม ยอด เกือบคว่ำครับเมื่อกี้ เป็นไงครับทางโอ้โห นี่มันทางวิบากชัดๆ ไปครับลุยกันต่อ วันนี้จะพาผู้ชมไปหาเห็ดกันนะครับ โอ้มีแม่น้ำครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราต้องข้ามแม่น้ำกันอีกนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เอ็มด้วยนะครับสำหรับการเดินทางไปหาเห็ดในทริปนี้ โอ้โห สุดยอดครับสุดยอด
นี่ครับท่านผู้ชมเราเจอดงเห็ด อันนี้ก็เห็ดเปามั้งเนี่ยพี่ดอน เนี่ยไม่ใช่เหรอ นี่ครับเห็ด เขาเรียกเห็ดอะไรนะพี่ดอนเห็ดโคน
เห็ดโคน เห็ดโคนโคนปวก
เห็ดโคนปวก
ครับ ระวังเหยียบนะ
ดูครับ ดอกกำลังสวยนะครับ
ข้างบนก็เยอะ
โว้ เป็นดงเลยเนี่ย ดูครับท่านผู้ชม ดูครับเต็มเลย โอ้ ไม่เสียเที่ยวนะครับที่เราบุกป่าฝ่าดงกันมานี่ครับดงเห็ด นี่ครับกำลังออกเลยครับ โอ้คุ้มเลยเนี่ย เจอจุดเดียวนี้คุ้มเลย นี่ถ้าเราปล่อยไว้อีกสักกี่วันเนี่ยพี่ดอนถึงมันถึงจะโรยอ่ะ วันเดียวก็โรยแล้วมั้ง
พรุ่งนี้ก็มันจะบาน
พรุ่งนี้ก็บาน
แล้วก็โรย
โอ้นู่นครับท่านผู้ชมเยอะมาก
นู่น
โอ้เก็บไม่หวัดไม่ไหว นี่ครับ เนี่ยครับว่าจะแอบอยู่ตามใบไม้นี่ครับโอ้โห นี่ครับสวยงามมาก อันนี้กำลังตุ่มๆเลยครับ โว้ นี่ครับท่านผู้ชม เยอะเกินนะครับ เห็ดโคนนะครับเห็ดโคน โว้ นู่นครับยาวไปยันนู่นครับท่านผู้ชม นี่ครับ โอ้ดูดอกนี้ครับ ใหญ่มาก เดี๋ยวต้องให้พี่ดอนเป็นคนถอนนะครับเอ็มถอนไม่เป็น เขาก็จะมีเทคนิคนะครับวิธีการ ถอนเห็ดขึ้นมา
เขาจะไม่ถอดแล้วเขาจะไม่เอาวางบนดิน นี่นะ
เราแงะเอาหรือว่าไงพี่ดอนหรือว่าหักเอา
เงี้ยอ่ะต้องเอาตีนมาด้วยอ่ะ
แงะ โว้
มันจะได้ยาว
นี่ครับอย่างสวยครับ3 ดอกครับสวยงามมาก นู่นครับโอ้ย ฝั่งนู้นเยอะ เดี๋ยวก่อนครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเอ็มพาไปดูทางด้านล่าง โอ้ นี่ครับ โอ้ นี่ครับกำลังออกเลยครับ เห็ดโคนครับเห็ดโคน ท่านใดที่ยังไม่เคยเห็นนะครับเห็ดโคนปวก ดูกระจุกนี้ครับ นี่ครับ มันช่างสวยงามจริงๆ
โอ้ จุดนี้จุดเดียวก็เป็นกิโลครับ อันนี้เขาขายกิโลเท่าไหร่นะพี่ดอน
200
200
ถ้าเป็นข้างนอกก็เป็น400-500อ่ะ
โอ้ยแถวสุพรรณนี่ตมๆจริงนี่ตมๆจริงนี่โลเกือบพันนะ ถ้าบานๆนี่ก็400 500
พี่ไปหน่อยเดียวเองวะเนี่ยเมื่อวานอ่ะ
โอ้ท่านผู้ชมดูครับนี่ครับ มันขึ้นตั้งแต่ล่างนะครับเลาะขึ้นไปครับ นู่นครับขาวพึบนะครับเป็นแปลง ตอนนี้ก็พี่ดอนกำลังลงมือนะครับจัดการ ขุดเห็ด นี่ครับเวลาเดินก็ต้องระวังครับบางทีเขาแบบ อยู่ใต้ใบมงใบไม้อะไรอย่างนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปเหยียบมา โอ้วันหนึ่งเจอเท่านี้พอครับกลับบ้านได้400-500แป๊บเดียว นู่นครับ เยอะ เยอะแยะ นี่ถ้ามันออกอย่างนี้มันจะออกทุกปีไหมพี่ดอน
พี่อ่ะ
นี่ครับ
มันโห จับยากเองเลย
มันจะขึ้นตามจอมปลวกเนาะพี่ดอนเห็ดตรงเนี้ย
ครับ ถ้าจอมปลวกถ้ามันมีรูมันก็ไม่ออกแล้วนะ
อ๋อต้องเป็นจอมปลวกที่แบบดินแบบแน่นๆเลยนะ โอ้ ตื่นเต้นครับไม่เคยเห็นนี่ครับ นี่ครับเขาแอบอยู่ โอ้ กำลังสวยเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับใต้ใบไม้ เดี๋ยวรอนะครับรอดูพี่ดอนขุดเสร็จนะครับ เดี๋ยวจะมาดูว่าจะได้มากน้อยสักแค่ไหนนะครับเอ็มคิดว่าไม่ต่ำกว่า1 โลแน่นอน เอ็มไม่แน่ใจว่าในกล้องเขาเห็นชัดหรือเปล่านะครับเนี่ยครับ ขาวเลย ตอนนี้พี่ดอนกำลังไปทำอุปกรณ์นะครับขุดเห็ด นี่นะครับอากาศชิวๆ ขุดไปนะครับขุดไป นั่งชมวิวนะครับบรรยากาศ ตอนนี้ก็อากาศร่มรื่นนะครับนู่นครับดูต้นไม้ครับ มีกล้วยมงกล้วยไม้นะครับเต็มเลย เพราะว่าพื้นป่าที่นี่ก็อุดมสมบูรณ์นะครับอุดมสมบูรณ์เลย ไปครับเดี๋ยวดูพี่ดอน ขุดเห็ดดีกว่า นี่นะครับก็ ในเห็ดอย่างนี้ก็สมกับหนทางที่เรามานะครับทางนี้โอ้โหค่อนข้างจะลำบาก เกือบล้มมาเมื่อกี้ตรงไอ้เนี้ย
มาละ
ไอ้ตรงอันแรกเลย
ตัด
ที่พี่ดอนชี้ฝั่งซ้ายน่ะที่เอ็มลงอ่ะ ไม่ลงนี่ล้มแน่
ยุง
นี่นะครับบรรยากาศกลางป่านะครับชิวๆ ฟังเสียงนกเสียงกา ต้องแบบมากางเต็นท์นอนอะนอนเฝ้าเห็ด
คุ้มก่อน
<laughs> คุ้มนะ
<laughs>
โลหนึ่ง200-300อย่างเนี้ย
ถ้ามันมากก็โทษนอกได้สัก 10 โลอย่างเงี้ยเอา
ค่ะ เนี่ยพอเดี๋ยวมันก็ขึ้นอีกเนี่ยถ้าเรานอนเฝ้าอ่ะ ไม่เฝ้าอ่ะเดี๋ยวคนอื่นเอาไปอีก
น่าจะ
ทำกระพงกับข้าวกินแบบในป่าอย่างเนี้ยละ ทำคลิปไง เอาตัวรอดในป่าใหญ่ นี่ครับบรรยากาศ ชิลมากครับชิลมากเลยวันนี้
ถ้า เอาไปเมื่อวานก็ไม่สวยอย่างเงี้ย
ถ้าเมื่อวานพี่ดอนไปก็ดอกมันยังเล็กอยู่เนาะ โหนี่เดินถ้าไม่ระวังนี่เหยียบมันเนี่ยเยอะจัด ต้องสังเกตดีๆอ่ะ ดูครับ เยอะๆเลย นี่พี่ดอนก็จุด ยากันยุงนะครับเข้าป่าก็ช่วงนี้ก็ไข้เลือดออกระบาด เงียบดีจัง
ช่วงเมื่อวานยิ่งเงียบ
เงียบเลยเงียบกิ๊บเลยเนี่ย
คนเดียวนะ
ดีเนี่ยมันไม่ร้อนอ่ะลมไม่มีเลยแต่มันไม่ร้อน
เขาว่า กูนี่มันบ้าหรือเปล่าเนาะเขาไปเที่ยวกันกูอยู่ในป่าไปหาป่านะ
เข้าป่า คนอื่นไปเที่ยวมีความสุขกันอ่ะ มันความสุขคนละแบบด้วยพี่ดอนใช่ปะ อย่างเราเที่ยวมาบ่อยแล้วอะ
หาเงินดีกว่าเนาะ
เข้าป่านี่มันก็มีความสุขอีกแบบหนึ่งนะได้ตังค์ด้วย ได้อากาศที่บริสุทธิ์อีกต่างหาก
ขโมยกัด ไม่ใส่ถุงเท้า
นี่ทำแบบทำเพิงอะเพิงพัก มันต้องทำแบบใกล้ๆลำห้วยนะพี่ดอน
มีน้ำ
น่าถ้ามีลำห้วยนี่เหมาะเลยเนี่ยนอนสักคืนหนึ่ง นอนเงียบๆ
ไปถอดรองเท้า น้ำเลยนะ เริ่ม
ไปครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมานะครับให้ดูวิธีการเก็บเห็ด แบบระดับมามืออาชีพนะครับนี่
โอ้คนขโมงเลย
อุปกรณ์ก็มีดสั้นนะครับอันหนึ่งลิดมีดสั้น
เจาะเข้าไปหน่อย แล้วก็ ถ้ามันดึงไม่ได้เราก็แทงเอา
ก็ถ้าเราดึงอย่างนี้เลยมันก็ขาดใช่ไหมพี่ดอน
ครับมันจะไม่ได้ไม่ยาวตีนมัน ลองดู ถ้ามันง่ายนะ
แต่ดินมันแน่นนะเราขาดแน่ถ้าเราแบบไม่เซาะๆอย่างเนี้ย
มีดหักนะฮะ อืม
กึบ
อืม
ขาด <laughs> นี่ครับ วิธีการเก็บเห็ดก็ไม่ใช่ว่าจะง่ายๆนะต้องใจเย็นๆนะครับค่อยๆเซาะค่อยๆแงะนะครับทีละต้นทีละต้น นี่ถ้าคนใจร้อนใจร้อนหน่อยนะครับมาถึงก็เด็ดเอาเด็ดเอานะครับ
มันจะได้ไม่เนี่ย
ได้หัวมันหน่อยเดียวเท่านั้นนะเนาะถ้าเราไม่ขุดอย่างเงี้ย
ครับแค่เนี้ย
ก็
อืม
นี่ครับ เกิดถ้าเราไม่ขุดเราก็เนี่ยครับได้อยู่ประมาณตรงหัวประมาณหน่อยเดียวนะครับ ถ้าขุดอย่างนี้เราก็ได้เยอะเลย นี่ครับท่านผู้ชมโอ้ หน่อกำลังต้มๆอย่างนี้ไปต้มนี่หวานนะครับหวานเลย ต้มเขาเรียกต้มส้มนะครับต้มเปรี้ยว สมัยเด็กๆก็บางที ขึ้นแถวๆบ้านนะครับบางทีหน่อเดียวแม่ก็มาต้มให้กินนะครับใส่น้ำเยอะๆนะครับ อาศัยซดน้ำแล้วก็แบบ ได้รสชาตินะครับของเห็ดสักเล็กน้อยก็ยังดี สมัยก่อนหายากนะครับเห็ด ที่นี่นะครับที่นี่อุดมสมบูรณ์นะครับที่เมืองคอง บ้านเอ็มตอนเด็กๆเอ็มก็อยู่ที่นู่นนะครับอยู่ที่ด่านช้างนะครับสุพรรณบุรี ก็มีแต่ดงอ้อยนะครับดงอ้อยดงมันนะครับ ไม่ค่อยจะมีของป่านะครับให้รับประทานกันสักเท่าไหร่ ไม่เหมือนที่เมืองคองนะครับที่เมืองคองนี่โอ้ ถ้าไม่ขี้เกียจนี่รับรองไม่อดตายนะครับมีของป่านะครับ ให้หากินได้ตลอดทั้งปี กุ้งหอยปูปลาที่นี่ก็อุดมสมบูรณ์นะครับ ตุ่มๆอย่างนี้มันล้างง่ายเนาะพี่ดอน
ครับ
ไอ้รอบก่อนที่พี่ดอนเอาไปแล้วที่ดอกใหญ่ๆอ่ะที่มันบานอ่ะโอ้โหล้างยากแต่มันได้ดอกใหญ่ดิ มันก็เลยแพงตุ่มๆล้างง่ายนี่เอง
อ่า
นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมเรียงสวยๆเลยครับ นี่ครับ
ไปนั่ง ไปทำไปนะหนู
ไม่ต้องรีบเลยเรื่อยๆชิวๆเพลินๆก็ใจร้อนนี่ไม่ได้
นั่งช้า มันไม่ใช่เอาง่ายๆเนอะเอ็มเนาะ
บางทีเหยียบเห็ดมั่งก็มีใช่ปะรีบๆอ่ะต้องแบบค่อยๆดูดี
เป็นได้
ๆดอกอันนี้สวยดีแล้ว ดอกไม้ป่า
อืม
เห็ดนี่มันเก่งเนี่ยมันดันก้อนดินขึ้นมาได้
เออ
ไอเนี่ยไม่เท่าไรไอเห็ดหอมเมื่อกี้นี่แหละ มาดันก้อนหินขึ้นมาได้อ่ะโอ้สุดยอดเลย
อืมทำได้ น่ะมันทำให้ช้าดิ
ก็
พี่
เจออย่างนี้สักสองจอมปลวกนี้ก็พอแล้วเนี่ย กินได้เป็นอาทิตย์อะ เมื่อเช้าพี่ใต้ก็ขายไปด้วยที่ไปรอนมา
อืม
เมื่อวานนะเห็ดอะไรไม่รู้ เห็ดนี้แล้วมั้ง
เฮ็ดนะกะ
ขายให้ลูกค้าไปเมื่อเช้าอ่ะที่บิ๊กไบค์อ่ะ
ลูกค้ามันสั่งไว้
ลูกค้าบิ๊กไบค์
มาเห็นเมื่อวานค่ะ
สวยดีดู เป็นใครก็อยากได้ขายถูกอีกต่างหาก หนทางนี้ไม่ใช่จะสบายนะเรามากันนะโอ้ ทางนี้ลำบากอ่ะ ใจไม่ถึงนี่หันหลังกลับอย่างเดียวอ่ะ นี่พี่ดอนก็กำลังตัดใบไม้นะครับท่านผู้ชม แกบอกว่าเอามาให้ปลวกกินนะครับเพื่อเป็นการตอบแทนนะครับที่เขาได้ สร้างจอมปลวกขึ้นมานะครับแล้วก็ มีเห็ดนะครับอร่อยอร่อยให้เรากินนะครับพอเราขุดเสร็จแล้วเราก็เอาดินนะครับกลบไว้เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับพี่ดอนตัดใบไม้
มันจะมาได้หนี
ตัดใบไม้มาให้ปลวกนะครับ เพื่อเป็นการ ขอบคุณเขานั่นเองนะครับที่ทำให้เรา นี่นะครับได้มีเห็ดสวยๆนะครับนี่โอ้โห ครึ่งตะกร้าครับท่านผู้ชม โอ้ยอะไรมันจะเยอะขนาดนี้ นี่ครับโอ้โห เห็นอย่างนี้หนักนะครับ เอ็มว่าไม่น่าจะต่ำกว่า4 กิโลได้ครับท่านผู้ชม 4-5 กิโล โอ้ถ้าขายนี่ก็เป็นพันครับเป็นพัน สำหรับการหาเห็ดในครั้งนี้นะครับ เราก็เนี่ยครับนั่งขุดอยู่บริเวณแถวนี้เองนะครับ ขุดกันมาพักหนึ่งเหมือนกันนะครับสองคนกับพี่ดอน ตอนนี้ก็ถือว่าภารกิจของเรานะครับเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับกับ หนึ่งจอมปลวกนะครับเดี๋ยวก็ เดินชมไปเรื่อยๆนะครับว่าเราจะเจอเห็ดอะไรบ้างนะครับ นี่ครับโอ้ เยอะมากครับท่านผู้ชมไม่เคยเจอเห็ดที่มันแบบ นี่นะครับไม่เคยเจอเห็ดที่แบบเยอะขนาดนี้มาก่อนดูครับดอกสวยๆเลย มาครับท่านใดอยากซื้อนะครับโล200ครับถูกๆรีบมาเลยครับที่เมืองคอง <laughs> โดยนี่ครับพี่ดอนขุดยาวมากครับ1 ฟุตนะ1 ฟุตเลย1 ไม้บรรทัด ทำไมต้นเขายาวขนาดนี้ครับเนี่ย เอ็มขุดนี่ขาดหมดใจร้อนเนี่ยครับ นี่ครับดูเอ็มขุดกับพี่ดอนขุด <laughs> คนละเรื่องกันเลยอะ
มือใหม่อะ
มือใหม่เยอะ มือใหม่หัดขุด ตอนนี้เราก็เดินมาถึงยอดดอยแล้วนะครับท่านผู้ชม ด้านบนนี้ก็จะมี แอ่งน้ำนะครับเยอะแยะมากมายเลย น่าจะเป็นแอ่งน้ำที่พวกควายมานอนแล้วมั้งพี่ดอนเฮ้ยมีแมงดาด้วยวะพี่ดอน
ไหน
น่าตัวดำๆมันนะ สองตัวเมื่อกี้เนี่ย
อันนี้เท้านกยุงอ่ะ
โอ้มีนกยุงนี่
นี่ เยอะแยะนกยุงบ้านเราอ่ะ
นี่ครับท่านผู้ชม พี่ดอนบอกรอยเท้านกยุงนะครับ นกยุงแล้วก็หมูป่า ไปครับเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศทางด้านนู้นบ้าง โอ้เมื่อกี้แมงดาสองตัวตัวใหญ่ โอ้นี่เรามาตั้งแคมป์ได้เลยเนี่ยตรงเนี้ย
แต่ต้องน้ำ เอาข้างลุ่มข้างล่างนะ
ดูที่ครับท่านผู้ชม ที่แบบตรงนี้โล่งมากนะครับสามารถแบบมาตั้ง เอาเต็นท์มาตั้งแคมปิ้งได้นะครับ ไม่แน่นะครับเดี๋ยวโอกาสหน้า เคยมีเวลาอาจจะมา ทำคลิปนะครับเอาตัวรอดในป่า เดี๋ยวพามาชมบรรยากาศทางด้านนี้กันบ้างดีกว่า
เป็นไงล่ะคุณเอ็ม
โอ้ย นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับตอนนี้เราก็ยืนอยู่บริเวณ หน้าผานะครับนี่
ระวัง
ครับสวยงามมากนะครับ
ระวังลื่น
นี่ครับโอ้ สุดยอดครับ ด้านล่างนู้นก็เป็นแม่น้ำแตงนะครับเอ็มไม่แน่ใจว่าในกล้องเห็นเปล่านู่นครับ เป็นลำน้ำเล็กๆนะครับอยู่ข้างล่างนู่น พอดีเราอยู่สูงนะครับอยู่ไกลด้วยก็เลยมองเห็นแบบแค่นิดเดียว โอ้ดูผืนป่าครับเป็นผืนป่าใหญ่มาก
อืม
นี่พี่ดอนเคยลงไปทางนี้ป่ะ
ไป
ไปบ้านเราได้มั้ย
นะ
ทางเนี้ย เดินเลาะขึ้นไปทางเนี้ย
อ่า
แล้วลำน้ำขึ้นไป
ได้กับมีทาง ต่อต้องอยู่ข้างล่างแน่ๆเลย
นี่ครับให้ชมวิว มุมสูงบ้างนะครับเนี่ยครับเราไม่มีโดรนก็ต้องอย่างนี้นะครับ อาศัยปีนยอดเขาขึ้นมาเอา นี่ครับสุดยอดมากตอนนี้พื้นป่าก็เขียวขจีนะครับเพราะว่า เป็นช่วงฤดูฝนอยู่นะครับ อุดมสมบูรณ์นะครับ เนี่ยนะครับสังเกตนะครับอากาศที่นี่เย็น เย็นไม่เย็นก็ดูเนี่ยครับก็จะมีต้นสนนะครับ พื้นป่าถ้าไม่มีความ อุดมสมบูรณ์แล้วก็ไม่มีความชุ่มชื้นนี่ต้นสนนะครับเขาก็จะไม่ขึ้นนะครับ เนี่ยครับต้นสนเพียบเลย โอ้ได้ยินเสียงน้ำอยู่ข้างล่างครับท่านผู้ชม เห็นพี่ว่าตอนกลางคืนนะครับถ้ากางเต็นท์นอนบริเวณนี้นะครับน่าจะหนาว เพราะว่าสูงมากนะครับ
ไปต่อ
ดูเห็ดครับ เห็ดครึ่งกระบุงนะครับวันนี้ คุ้มค่าครับคุ้มค่ากับการเดินทาง ก็เมื่อกี้ก็ใช้เวลานะครับขุด เห็ดกับพี่ดอนก็เป็นชั่วโมงนะครับขนาด2 คน
อยู่ข้างบน
เดี๋ยวช่วงระหว่างเดินทางกลับนะครับ เราก็จะ หาเห็ดนะครับไปด้วย เพื่อจะเจอ
ไอ้แล้วงงออกนะเยอะขนาดเลยนะ
ค่ะ ครับ ไม่เจอเห็ดอันนี้เนาะพี่ดอนเห็ดไอ้สีเหลืองๆอ่ะไข่ห่านอ่ะ
โอ้เยอะขนาดนั้นเหรอเนี่ย
ไข่ห่านคำอ่ะ นี่เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่พี่ดอนพาขึ้นมานะครับ อันนี้คือสูงที่สุดแล้วใช่ไหมพี่ดอนตรงนี้
ครับผม
อันนู้นบ้านเราละมั่งนู่นน่ะ โอ้นู่นครับท่านผู้ชม เห็นทุ่งนาเขียวๆนู่นนะครับ คือบ้านเรานั่นเองนะครับ บ้านเมืองคอง โอ้ตรงนี้เห็นแม่น้ำชัดครับ นี่ครับแดงๆนู่นนะครับ โอ้ เมื่อกี้เอ็มเจอกวาง เดี๋ยวให้ดูกวางแต่เขาตายแล้ว นี่ครับมันกวาง เผื่อท่านผู้ชมท่านใดไม่เคยเห็น นี่ครับ โอ้ยสูงมากครับท่านผู้ชม โอ้โคตรชิลครับ บรรยากาศ ชิลมาก โอ้ขึ้นอยู่ บนที่สูงนี้ทำให้เราได้เห็น ภาพบรรยากาศแล้วก็ภูมิทัศน์นะครับ ความแตกต่าง หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ กับตอนที่เราอยู่ด้านล่างเลย ดูบ้านเมืองคองครับ ก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับ สังเกตได้ว่าก็จะมีภูเขานะครับโอบล้อมหมู่บ้านเมืองคองไว้ ก็เลยทำให้ บ้านเมืองคองนั้นก็อากาศนะครับ เย็นสบายนะครับ ตลอดทั้งปี ไปกันต่อดีกว่าครับท่านผู้ชม โอ้ดูทางที่เราขึ้นมาชันมาก
ก็หนี เนี่ย เละหมดเลยอ่ะ
หลังต่อแล้ว
ตอนนี้ก็เย็นแล้วครับเดี๋ยวเอ็มก็ขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะครับท่านผู้ชม
ไปนี่
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณทุกการติดตามครับผมไปแล้วครับ